โจทย์ข้อนี้เขากำหนดรูปสามเหลี่ยม ABC นะ มีเส้นแบ่งครึ่งมุม A มาพบ BC ที่จุด D แบ่งครึ่งมุม A มาพบ BC ที่จุด D แสดงว่าเส้น AD ก็จะแบ่งครึ่งมุม A แสดงว่าที่นี้พี่ ถ้านี้อัลฟา นี่ก็อัลฟาด้วยใช่ไหมเพราะแบ่งครึ่งเนาะ ที่จุด D จากจุด B ลากเส้นตรงมาตั้งฉากกับ AD ที่จุด E แสดงว่ามุมนี้เป็นมุมฉากนะ เห็นมุมฉาก HG กับ HG ผ่านจุด E และขนานกับ AC HG ขนานกับ AC ถ้า HG ขนานกับ AC ก็แสดงว่าถ้าเราลากเส้น นะ HG กับ AC เข้าไปเนี่ยแสดงว่ามุมตรงนี้จะกลายเป็น2อัลฟาใช่ไหมเพราะว่า มุมนี้ก็จะกลายเป็นมุมแยกของอัลฟา2ตัวนะก็คือของมุมนี้ ใช่ไหมคะ ถ้าอันนี้เป็น2อัลฟาแสดงว่ามุมนี้ต้องเป็นอัลฟา ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเรามีสามเหลี่ยมนี้นะ นี่มี x อันนี้มี y นะมุมนี้จะกลายเป็น x บวก y นะ โอเคเราได้สามเหลี่ยมด้านหน้าจั่ว แรกเลยก็คือ AHE สามเหลี่ยมหน้าจั่วแรกนะฮะ อันที่สองก็คือพอ มุมนี้เป็นมุมฉากปุ๊บ ก็แสดงว่า อัลฟาบวกกับมุมนี้ต้องเป็น90ถูกไหม อัลฟาบวกอัลฟานี้กับอันนี้บวกกันต้องเป็นมุมนี้ นะ แล้วก็ในขณะเดียวกัน อัลฟาตัวนี้ก็ต้องบวก มุมที่มีขนาดเดียวกันสมมติพี่เป็นเบต้า ต้องอัลฟาบวกเบต้าต้องเป็น90อัลฟาบวกเบต้าเป็น90แสดงว่าสองมุมนี้ต้องเท่ากัน นี่ตามพี่ทันไหมเพราะว่า90อาจจะเกิดขึ้น90ตรงนี้ อาจจะเกิดขึ้นจาก A B E บวกกับ B A E ก็ได้ หรือเกิดจาก เส้นตั้งฉากตรงนี้นะ A E H บวก H E B ก็ต้อง90เหมือนกันใช่ไหมเพราะนี้เป็นมุมของเส้นตรง นะ ก็แสดงว่า ถ้า BAE BAE เรารู้ว่ามันมีขนาดเท่ากับ AEH แสดงว่า ABE กับ HEB ต้องเท่ากันนะ ก็จะได้สามเหลี่ยมหน้าจั่วอีกรูปหนึ่ง นะคะก็คือสามเหลี่ยมนี้ใช่ไหมเพราะว่ามุมที่ฐานเท่ากัน ก็จะเห็นด้านก็จะเกิดด้านที่เท่ากัน3ด้านถูกไหม AH HE HB ก็แสดงว่า จุด H เป็นจุดกึ่งกลางของด้าน AB นะคะ แล้วก็จากที่ HG กับ AC ขนานกัน ก็จะทำให้ สัดส่วนของด้าน GC ต่อ BC ก็เป็น ครึ่งหนึ่งด้วยนะคะ ตามพี่ทันไหมเพราะว่า A B C กับ HBG ก็จะเป็นสามเหลี่ยมคล้ายนะคะ ลองพี่เขียนได้ ABC ก็จะคล้ายกับ HBG นะฮะ เพราะฉะนั้น AB AB ต่อ HB ก็จะเท่ากับ BC ต่อ BG นะคะ ซึ่ง BG HG เป็นจุดกึ่งกลางของด้าน AB แสดงว่าสัดส่วนนี้เป็น2 2แสดงว่าเราจะได้ BG ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของ BC นะฮะ ครึ่งหนึ่งของ BC BC 28 BG ก็14 BC BG 14 DGC ก็14ด้วย เดี๋ยว แต่พี่ลากเส้นตั้งฉากจากจุด D ไปตั้งฉาก กับ AB กับ AC ปุ๊บ น้องก็จะได้มุมที่ ได้มุมสองคู่ที่เหมือนกันใช่ไหมคะมีอัลฟากับมุมฉาก แล้วก็มีด้านที่เป็นด้านร่วมนะคะ แสดงให้เห็นว่าไอ้เส้นสีแดงเส้นฟ้าสีแดงทั้งสองเส้นนี้ก็จะเท่ากันด้วย ก็จะทำให้ถ้าเราเทียบสัดส่วนของพื้นที่นะคะเรามา สัดส่วนของพื้นที่เราจะหา DG ใช่ไหมเราก็หาสัดส่วนของพื้นที่ เราก็จะได้ว่า สัดส่วนของพื้นที่ ABD ต่อพื้นที่ ADC ก็จะเท่ากับ ABD กับ AEC A กับ ADC เนี่ยจะมีความสูงเท่ากัน นะคะแต่ว่าเพราะนั้นพื้นที่สัดส่วนของพื้นที่ก็จะเป็นสัดส่วนของฐาน สัดส่วนของฐานของ ABD ก็คือ BD ADC ฐานก็จะเป็น CD นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้คือถ้าเรามองว่า BD เส้น BC เป็นฐานของทั้งสองสามเหลี่ยม ทีนี้ถ้าเรามองว่าถ้าเรามองสามเหลี่ยม ABD เหมือนกันแต่เรามอง ว่าฐานมันเป็น AB ก็ได้ AC ฐานของ ABD สามเหลี่ยม ABD เป็น AB แล้วก็ฐานของสามเหลี่ยม ACD เป็น AC นะคะ เราก็จะได้ว่าเนื่องจากอันเนี้ยความสูงนะคะ เส้นสีแดงที่เราลากไปเมื่อกี้มันจะกลายเป็นความสูงถูกไหม แสดงว่ามันก็จะเท่ากับ AB สัดส่วนของพื้นที่สามเหลี่ยม ABD ก็จะเท่ากับ สัดส่วนของฐาน ซึ่งก็คือ AB กับ AC นะคะ ทีนี้ถ้าเราให้ BD ใช่ไหม BD ก็จะเป็น ตรงนี้ส่วนสมมติที่ตรงนี้เป็น x นะ BD ก็จะกลายเป็น 14 ลบ x ใช่ไหมเพราะว่า BG ยาว 14 แล้วก็ CD ก็จะเป็น 14 บวก x ใช่ไหมคะเพราะว่าตรงนี้ 14จะเท่ากับ AB 26 AC 30แล้วก็แก้สมการหา x นะ x ก็คือ dg ที่เขาถามนั่นแหละ 30 14 ลบ x ก็ได้ x เป็น 1นะคะ ส่วน ที่เขาถามถึงก็แสดงว่าด้าน dg x ก็คือด้าน dg ก็จะยาว 1 หน่วย